เนี่ยค่ะ พาเพื่อนๆไปเบิ่งไอ้ตลาดน้อยตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยตลาดข้างทางค่ะ บ้านเราตลาดนัดเนาะ พอดีขับรถมาแล้วมาเจอค่ะ
이거 시골에 오일장이다, 오일장.
ฮะ
여기 시골
ชีกอน
오일장 월마다 한 번.
อ๋อ
เห็นแม่ย่าบอกเมื่อกี้นะคะ ก็แกบอกว่าตลาดนัดเนี่ยค่ะภายใน 5 วันก็จะมี 1 ครั้งนะคะ หรือบางพื้นที่ภายใน 7 วันหรือ 1 สัปดาห์เนี่ยค่ะ 1 อาทิตย์เนี่ยเนาะก็จะมี 1 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ บ้านเราถ้าเปรียบเทียบเนาะเราคิดว่ามันจะคล้ายๆตลาดนัดคลองถมบ้านเราค่ะ แต่ว่าตลาดนัดคลองถมบ้านเราส่วนใหญ่ก็จะมีช่วงเย็นๆใช่ไหมคะ แต่ว่าของเกาหลีเนี่ยจะมีช่วง เช้าหน่อยค่ะ
เดินตลาดนัดค่ะ อิมซ้ำอ่ะเนี่ย ตลาดนัดค่ะ นี่เห็นไหม จะมีขายเสื้อผ้า ขายกางเกง พ่อปู่แกจะไปดูต้นไม้ค่ะแกเห็นต้นไม้นั่นแกก็เลยว่าจะมาซื้อต้นไม้
출란이가. 나는 이거 짭니까? 2만 원 주라네. 2만 원 주라요. 2만 원.
มานั่น ต้นไม้ 세 개 5,000원. 세 개 5,000원.
세 개 5,000원.
เออ
세 개 5,000원.
ต้นไม้
ไม้ดอกไม้ประดับค่ะ สายพันธุ์พวกนี้ก็ราคาก็แพงอยู่นะคะ กระถางเล็กๆอย่างเงี้ยก็เห็นอยู่ที่ประมาณ 5,000 6,000 แล้วก็ 10,000 ค่ะ 10,000 จนถึง 30,000 ได้ค่ะ บางสายพันธุ์ที่หายากหน่อยเขาก็จะขายแพงอยู่ค่ะ ต้นเล็กๆที่พ่อปู่เรากำลังเลือกดูอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เขาก็จะขายอยู่ 3 ต้น 5,000 วอนค่ะ ถ้าเงินไทยก็น่าจะอยู่ที่ 140 บาทได้เนาะ
라인이 엄청 많이 났어.
아버지 갑니다.
순두부 하나 사가지고.
พาเพื่อนๆเราเดินเข้าไปชมบริเวณตรงตลาดตรงนี้กันค่ะ ตรงนี้มันเป็นสี่แยกไฟแดงนะเพื่อนๆ ถ้าเราเดินเข้ามาใช่ไหม ก็จะเห็นมีพวกธัญพืชค่ะ ดูแล้วคล้ายๆตลาดบ้านเรานะ วางของขายริมข้างทางเต็มไปหมดค่ะ มีไม้กวาดด้วย มีผ้าพันคอถุงมือค่ะ นี่ไม้กวาดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเต้าหู้ค่ะ เต้าหู้ถุงเนาะ ถุงละ 2,000 3,000 ค่ะ ส่วนที่อยู่ในถาดสีแดงนี้ก็จะเป็นพวกธัญพืชนะเพื่อนๆ
두부 이래
มีพวกเมล็ดถั่ว เมล็ดข้าวโพด แล้วก็ ข้าวบาเล่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอาหาร นี้เป็นขนม เดินไปเรื่อยๆค่ะ พาเพื่อนๆเดินชมไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้ข้างหน้าเราก็ผู้คนออกมาจับจ่ายซื้อของก็ เยอะอยู่ค่ะ
그거 하나 줘 있어. 이거 얼마입니까? 순두부. 어디 맛있습니까? 아, 똑같은 게 이 크고.
이거 3,000원.
요거 하나 줘. 이거는 국산콩은 아닙니까? 예? 우리 거라고. 우리 건데 이렇게 큽니까?
어, 뭐지?
철아빠 돈 주소 어디 갔노 아버지? 철아빠! 이거 돈 좀 빌려주라고. 내 돈 지갑 안 갔다고. 아, 나 진짜.
ตลาดนัดค่ะ ตลาดนัด โอ้ 꿀 만원 생꿀 만원. 와.
닭이네.
어, 닭.
아버지 자꾸 어디 가노?
아버지 저쪽. ตลาดนัดน้อยค่ะ พาเพื่อนๆมาชมตลาดนัด อาวุจี ดูพ่อปู่เขาไปหาต้นไม้ โอ้ยอยากกินดักแด้
몰래 갖다 놓고 뭐 된다.
ออนมันเยอะ
몰라 얼마. 이거 얼마입니까 번데기 작은 데요. 3,000원이요. 3,000원이요.
아이스예요?
응?
아이스예요?
어. 냉장고 여놨다가 나중에 되고.
아,
조금 내갖고.
아,
삶아갖고 뭐 된다.
아니, 저 생각 지금 먹어요.
지금 안 돼.
아, 아,
가말다 이거 말다.
아, 아니요. 예.
뭐 어떤 거?
ขายของถูกถูกเพื่อนๆเนี่ยเขาขายแบบไม่แพงนะถุงละ5,000ถุงละ10,000เองค่ะดู ของเขาก็สดด้วยนะเพื่อนๆ เออ เนี่ยค่ะกองละ10,000แน่ นะคะ
พริก 3,000 วอนค่ะ มีขิง มีมันเทศ มีคล้ายๆหัวโสม แต่ไม่ใช่โสมค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอาหารทะเลค่ะ มีพวกปลาสด ปลาทะเลค่ะ ฝั่งทางโน้นก็จะมีพวกผักผลไม้ขายเหมือนกันค่ะ
ดูดิ
ดูแล้วก็คล้ายๆตลาดบ้านเราเป๊ะเลยค่ะเพื่อนๆ เราเห็นพ่อปู่เดินเข้าไปตรงร้าน พวกไม้ประดับตรงเนี้ยค่ะ เป็นพวกต้นไม้เนาะ เขาจะขายต้นไม้ เดี๋ยวเราพา ทุกคนเข้าไปชมด้านในกันค่ะ
안녕하세요.
아, 예.
โอเค
<laughs> 주인을 설치 좀 가갈랬더만 안 되겠니?
들어가시면 됩니다. 여보, 여보, 이건 뭐야?
아니, 차빠.
어?
어떻게 이 동네에서 다 사야 되나? 우리 저 노포동 가면 막 참 들어갔네.
근데
좀 그렇게 해주이소.
그거가 결국 저희보다 안 쌉니다.
우리 저는 꽃만 파는 데
안 싸요.
이거 얼마야?
저희들보다 결국 안 쌉니다.
그게가 예.
예, 안 쌉니다.
우리 요 서울하고.
왜 그러냐면은 여보.
여보, 개발.
개발 재래식은 없네 얘.
요즘 안 나와요.
그게 아니 봅니까 사장님?
재배를 안 해요.
아니.
예.
아, 그걸 다 태어났는데 우리 엄마 때는 너무 예쁘게 막 그랑 태어나갖고
물 때문에요. 물을 많이 주면 뿌리부터 썩으면 이 소생이 안 됩니다.
한 30년 태어났는데 너무 좋아해. 그 물을 갖다가 이게 보통 얼마 줘야 됩니까?
집마다 틀려요. 집마다 틀리니까 보통에 보고.
하고 나서 저 하얀 것도 있잖아요. 저
너무 크다.
예뻐야 된다.
너무 크다, 그거.
그렇게 안 크다고. 아, 참. 저 하얀 사기 있지.
예, 저 나도.
이거 전해드리는 거 높은 건 없습니까?
난 요것도, 야, 오늘 요것도 많이 줬다. 6만 원, 6만 원, 근데.
응?
6만 원 요거, 난 요거.
6만.
그래. 내가 일부러 사고 온 거, 거기 저, 6만 5천 원 줬다, 이가. 그 두 군데 다 했나, 거기. 대나무 한 개 주고, 한 개는 저, 아버지가 요거를 이거는 다 이가. 6만 5천 원 줬다.
아버지, 여기 가지.